เคยสงสัยไหมว่าหุ่นยนต์อุตสาหกรรม 6 แกนถึงเคลื่อนไหวได้คล้ายมนุษย์ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ โดยครูอากันครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจโครงสร้าง และการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์อุตสาหกรรม 6 แกนผ่านการเปรียบเทียบกับร่างกายมนุษย์ 2. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเปรียบเทียบการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์กับส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ 3. เพื่อส่งเสริมการทำงานด้วยความระมัดระวังและใส่ใจในการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ หุ่นยนต์อุตสาหกรรม 6 แกนประกอบด้วยจุดหมุน 6 จุดที่ทำให้มันเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ในทุกทิศทางคล้ายกับร่างกายมนุษย์ที่เราสามารถก้มเงยหมุนตัวได้อย่างคล่องแคล่ว ลองนึกภาพร่างกายของเรา แกนที่ 1 คือเอวที่ช่วยให้เราหมุนตัวได้ แกนที่ 2 คือไหล่ที่ช่วยยกแขนขึ้นลง แกนที่ 3 คือศอกที่ช่วยให้เรางอแขนได้ แกนที่ 4 คือการหมุนแขนที่ช่วยให้เราหมุนแขนไปมา แกนที่ 5 คือข้อมือที่ช่วยให้เราบิดมือได้ แกนที่ 6 คือการหมุนมือและนิ้วที่ช่วยให้เราจับสิ่งของได้อย่างแม่นยำ หุ่นยนต์ถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหวได้คล้ายมนุษย์ทุกท่วงท่า การซ่อมบำรุงหุ่นยนต์ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชิ้นส่วน หรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่คือการเข้าใจการเคลื่อนไหวของทุกแกนอย่างลึกซึ้ง เพราะหากเราไม่เข้าใจการซ่อมอาจทำให้ปัญหาลุกลาม และเกิดความเสียหายมากขึ้น เป็นอย่างไรบ้างสำหรับการเรียนรู้เรื่องหุ่นยนต์อุตสาหกรรม 6 แกนจากโครงสร้างสู่การซ่อมบำรุง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและนำไปใช้ได้จริง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสวัสดีครับ